สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะ
สวัสดีครับ
พ่อๆกับพ่อสองคนลูกอีสานพาเรา Channel เนาะจ้ะพี่น้อง วันนี้หมกกับพ่อใหญ่โอเล่กะพากันเข้าป่ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดจักสิมีบ่มีมื้อนี้
มันแรงคัก ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยเนาะมื้อนี้เนาะ
ส่งสิตกจ้ะ จักสิมีบ่มีเฮากลับไปหาเลาะเบิ่งเนาะตามดูตามชมเด้อจ้ะพี่น้อง พ่อๆกับเฮามื้อนี้ลืมบอก <laughs> มื้อ วันที่สิบห้าตุลาเด้อจ้ะสองห้าหกห้า สิลืมบอกอีก
ไป
เห็ดกอจ้ะพี่น้องเป็น เหี่ยวแห้งๆคือเก่าหั่นละมื้อนี้ก็ได้ ดอกแรกของเฮาเด้อจ้ะ
ดอกแรกแหกมัน
ดอกที่สองจ้าเห็ดกอ สูงงามๆเนาะพ่อ
งามอยู่ ดอกนี่งามไหมเนาะ
อืม คุณน่ะสีเพิ่นเนาะ
อืม
แดง อิหยังเนี่ย แป้งนี่เนาะ เหี่ยว
เห็ดกอดอกหน่อย
สมละเหี่ยวเหี่ยว เนี่ยตะไคร้ อืมเดี๋ยวโอ้ขาขาดแล้ว
แตกแตก
<laughs> ได้ซ้ำนี่ล่ะ เห็ดก็ ดอกหนึ่ง
ดอกงามเนาะ
พิกัดภูหวดอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรเด้อจ้ะลืมบอก <laughs> ฮ่าฮ่า น่าบอก
เอาเลย
เลยเนาะ หมาพานี่ดิ ย่างสนหน้าสนหลังอยู่ โอ้ขา เอ้าอืม แตก
แตกมุน รอบ
แตกตาบะเขียบเนาะ
มาเพิ่นบุล่ะ ดมเห็ดให้กับใครเลยหาดมเห็ดกับใครเลย
เห็นบ่
นี่แก
กินอยู่นะ
นี่แก พุ่นน่ะ วัดมัดอยู่พุ่นน่ะ
มาน้ำดีดีมายามไหนพอยามนั้น เห็ดก่อพี่น้องจ้า อุ้ย
กำลังงามเลยเนี่ย
กำลังงามเลยนะพ่อ
ว่า
โอ้ขาเนี่ย
หยาบแล้วมัน
ตัดยากแท้
ฝนมาตกแรงก็หยาบไปแล้ว
เนาะโอ้ สวย <laughs> แม่ลูก
ฝนเข้ามาเมื่อวานเนาะ
แม่น
โอ้เห็ดก่อแดงครับ
เผาทิ้งเบิดเนาะพ่อ
ได้จากดอกบุนี่
หนึ่งดอก หนึ่งดอกนี่ดูได้บ่เนี่ย หนึ่งดอก
เออได้อยู่ดอก
ดอกเนี่ยได้อยู่ โอ้
ได้บ่เราบ่เหี่ยวซื่อน่ะ
มันเหี่ยวซื่อๆ กินได้ก็เอาไปแล้วเนาะจ้ะ
เป็นหนึ่งได้ดอก มันอยากอึดแดงเห็ดก็ได้
โอ้ ได้อยู่ว่าดอกนี่นะ
ไม่ได้ก็บ่เอาเออ
เอา อ่ะได้สี่ดอก
สี่ดอกเอา
ก็จ้า โอ้ค่ะ
หยาบเนาะ
สับ เห็ดเท่ามือนี่มีแต่ดอกบานๆจ้าพี่น้อง ทั้งบานทั้งเหี่ยวทั้งเถา
ตา
ไป
เขาได้กินยี่ดอก
ก็เลย โอ้ดอกงามจ้าพี่น้อง
ไอ้ดอกบุญนี่แม่งาม
อืม เนาะพ่อ โอ้ขาแม่
ดอกบาน
ดอกบานดอกหนึ่งดอกตูมดอกหนึ่ง
งามมีดอกสองดอกเนี่ย
สีแดงแป๊ดเนาะ ก็บาน สภาพเนาะเห็ด
แข็งอยู่แข็งอยู่ดอก
เสียงได้เนาะ ตูม แต่ตูมก็ยังแห้งแล้วเนาะ ใส่อีก โอ้สภาพเห็ดมันนี่แห้งเหี่ยวแห้งๆก็กินได้ ไปเบิดเลยเนาะพ่อ
ใครกันมันมีอยู่
ใครก็บ่ได้
ใครกันมันมีเห็ดไปเห็ดไปเก็บ
โอ้ดอกนี้งามอยู่เด้อเนี่ยนะ
มันบ่
สีเพิ่น
มันบ่เสาเนาะ
เห็ดเพิ่งเหลืองดอกนึงจ้ะพี่น้องโอ้ หาก็พอเนาะหาอยู่ตั้งโดน
อืม ว่าก็เห็ดเผิงทองคำเหรอครับ
แกงแซ่บเนาะพอเนาะหวานกรอบ
ขึ้นดอกเดียวขึ้นเป็นหมู่เดียว
คือสิพอแต่ละดอกเนาะ
ดอกนี่งามดิ
งามงาม ย่างเอาไปซ่านหนึ่ง คือสิพอ แต่ก็โอ้พอแล้วก็มีแห้ง
อืม โดนพ่อดอกละเป็นใครกันบ่พออยู่
หลังจากที่ย่างมา สักระยะ <laughs> ว่าหนึ่งดอก
อืมอาทิพ่อไปอยู่ละแม่เรื่อยๆละแม่
โอ้เสียงขา
อือหือ
แตกคือเก่า
ขนาดนี้ได้หลืบเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ด สั่งมาหายากได้มือนี่
พอโดนเทละดอก สะสมไปเรื่อย
ดอกตูมน้อยหนึ่งดอกจ้ะพี่น้อง อุ้ย โอ้ดอกเป็นงามเนาะจ้ะ นะพี่น้องในเวลาเมื่อบานแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็เข้ากับย่างเอาว่าสันเนาะ เห็ดก็ห้าง สามโลสี่โลก็บ่พอจักดอก ห้างหลายมาเบิ่งยอดเห็ดเฮาจ้ะพี่น้อง
ก็ได้พออยู่พอกินอยู่ครับ
จ้ะก็ทั้งเหี่ยวทั้งแตกเนาะพ่อ มัน
อันนี้ก็ เห็ดข่านะครับ เอาไปผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นมัก
คลิปนี้ก็มีความหมายมาให้พี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะพี่น้องฝากช่องลูกอีสานพาเรา Channel ในเด้อฝากเป็นกำลังใจให้น้ำแน่
ครับ
คลิปนี้กะ
คลิปนี้ก็มีความหมายนี่แหละครับ
จ้า
ก็ลาพี่ลาน้องเนาะ
จ้าเมื่อบ้านแล้วเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ